ทุกคนคะวันนี้จะมาอัปเดตชายชลกันนะคะ เอ่อไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนาะตอนนี้ เดี๋ยว อันนี้นะคะ เห็นไหมคะน้องๆมีอ่าตอนแรกนึกว่าจะเป็นสี ขาวเขียวนะคะแต่น้องๆมีช้ำๆแดงๆอยู่ตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้เพิ่งใบแบบว่าอันเนี้ยใบแรกที่มากับเขา เนี่ยค่ะมีมาทั้งหมด สามใบนะคะที่มากับ อ่าร้านค้าเขาอันนี้ใบที่สี่มาเริ่มมีความแดงเลยค่ะ คือแบบว่าพอเห็นนี่คือดีใจมากเลยค่ะอันนี้คือแม่ค้าไม่ได้หลอกจริงๆนะคะอันนี้คือผ่าหัวแล้วก็เป็นชายชลไทย เดี๋ยวจะขึ้นร้านค้าให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นร้านค้าให้ชมนะคะอันนี้ก็คือมีความแดงเนาะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนี่เขายังเขียวอยู่นะคะยังไม่แดง ก็คือเด็ดไปทิ้งไปใบหนึ่งที่เปื่อยนะคะที่ที่ บอกให้ชมคลิปแรกๆค่ะวันนี้ก็ มาอัปเดตชายชลเนาะว่าเขามีความแดงเป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ